ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mocose.com
โทร 0846132424
เกรงกันอยู่ แต่พอมาทำงานร่วมกันสักพักพี่แพทเป็นกันเองมากครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สนิทกันแล้วก็ถามอะไรนี่จะเล่นหัวกันอยู่แล้ว <laughs> ครับ
เรียนรู้การทำงานจากรุ่นพี่ยังไงบ้าง
โอ้ก็เราก็จะคอยดูครับ แล้วก็คอยฟังเวลาพี่ๆเขาสอนอะไรมา อย่างเช่นผู้กำกับอย่างพี่ออสบัณฑิตเนี่ยเขาก็จะสอนตลอดว่าแบบนี้นะแบบนี้มันถึงจะเป็นแนวทางละครนะอะไรเงี้ยซึ่งมันจะแตกต่างกับการเล่นหนังนิดนึง แล้วก็พี่แพทก็จะสอนแบบว่านี่ควรจะรอนี้จังหวะแบบนี้อะไรเงี้ยเวลาการพูดเวลาการอะไรเงี้ยเพราะเต๋าจะเป็นคนติดที่แบบพูดรัวๆเร็วๆอะไรเงี้ยพอมาเล่นละครเล่นหนังก็ต้องพูดให้ช้าแล้วก็ชัดเจนขึ้นครับ
กดดันไหมคะเล่นประกบกับรุ่นพี่ใหญ่ๆที่แบบเราเป็นเด็กใหม่ด้วยอะไร
ก็มีกดดันอยู่แล้วครับผมว่าเป็นเรื่องแรกของเราแล้ว บทก็หินมากแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ครับถึงแม้กดดันยังไงเราก็สู้เต็มที่ครับ
แฟนคลับมีให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
แฟนคลับก็จะตามไปให้กำลังใจที่กองนี้ก็จะซื้อขนมซื้ออะไรของฝากไปฝากพี่ๆที่กองแล้วก็ ส่งทวิตเตอร์มาแล้วก็แบบว่าส่งมาแบบให้เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะอะไรเงี้ยตอนเช้าๆตอนเราออกกองครับ
ตอนนี้นอกจากละครเรื่องคู่ปรับสลับร่างมีละครอะไรเรื่องอื่นไหม
ก็จะเป็นมีงานเพลงครับแล้วก็มีหนังครับผมส่วนงานเพลงเนี่ยก็เป็นซิงเกิลเพลงช้าเพลงแรกของเต๋าเหมือนกันชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รักนะครับก็ปล่อยออกมาแล้วก็สามารถไปฟังกันได้ครับแล้วก็ MV ออกวันที่1เมษายนนี้ครับผมก็เพลงอย่าทำให้รักครับแล้วก็มีภาพยนตร์กับพี่หมิวลลิตาครับชื่อเรื่องว่าประโยคสัญญารักครับก็เพิ่งบวงสรวงเปิดกล้องไปเดี๋ยวก็จะเริ่มถ่ายแล้วอาทิตย์นี้แหละครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักต่างวัยของหนุ่มวัยรุ่นก็คือเต๋าแล้วก็ไปเป็นแฟนกับพี่หมิวแล้วก็เกิด ปัญหากันเกิดขึ้นด้วยความต่างกันอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีอีกหลากหลายคู่ที่แบบว่าจะเดินเรื่องตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็อยากให้แฟนๆติดตามครับ
เรียกว่าเป็นปีทองของเต๋าเลยป่ะคะเพราะมีทั้งละครหนังเพลง
<laughs> ก็เรียกว่าปีนี้ก็ทำงานทุกอย่างเลยครับก็แน่น7วันเลยก็รวมเรียนด้วยก็ทำให้เต็มที่ครับก็ขอบคุณทั้งหมดครับ
เวลายังไงอะ
แบ่งเวลาแล้วก็มีพี่ True Fantasia เขาช่วยแบ่งให้อยู่แล้วเพราะเราก็เอาตารางเรียนไปให้เขาก็คือแบบเราเรียนวันนี้วันนี้นะแล้วเขาก็จะ รับงานแบบว่าโอเควันนี้ไม่มีเรียนแล้วก็รับงานแล้ววันไหนมีเรียนก็ แบ่งกันว่าเรียนเสร็จกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทางบริษัทเขาช่วยจัดแจงให้ด้วยครับ
มีกระทบผลการเรียนบ้างหรือเปล่าเพราะว่างานเยอะมาก
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จไปครับ midterm ก็เกรดยังโอเคอยู่ฮะเกรดเทอมแรกก็โอเคอยู่ตอนนี้ก็ลุ้นเทอมที่2ว่าจะเป็นยังไงครับ
นอกจากเรื่องงานแล้วเรื่อง
ครับผม
แอบ
ความรักล่ะ
ก็ยังมีคนคุยอยู่ครับมีคนคุยครับ
คนคุยเป็นสาวนอกวงการหรือเปล่า
<laughs> ก็เดี๋ยวให้เกียรติเขาแล้วกันครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็โฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนก่อนครับ
ที่ไม่ยอมพูดเพราะกลัวแบบว่ากลัวแฟนคลับพีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ
โอเคเนาะเป็นสาวนอกวงการใช่ไหมคะ
ครับ
คบกันมานานนานขนาดไหนแล้วอะ
ก็ระยะหนึ่งแล้วครับระยะหนึ่งแล้วก็คุยมาระยะหนึ่งแล้วครับ
ไม่ไม่
เขาเข้าใจใช่ไหมคะงานเยอะอย่างนี้
ก็เราก็รู้หน้าที่ของเราครับว่าเราต้องทำงานก่อนเพราะโอกาสเราก็มาแล้วเราก็ต้องทำตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็เรื่องเรียนด้วยครับผมแล้วก็โฟกัสไปแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆครับผม
อืม
ครับผมขอบคุณครับวันนี้ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว